มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทัพภาค 2 บอกคิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะเปิดชายแดน ดูพฤติกรรมกัมพูชาก่อนตัดสินใจ 11 กันยายน 2568 พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดยะลา ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เพื่อบรรยายพิเศษในหัวข้อ รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เพื่อการรักษาอธิปไตยของชาติ แม่ทัพภาค 2 ได้ทักทายผู้เข้าร่วมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เปี่ยมไปด้วยความสุขที่ได้กลับมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งนะคะ ซึ่งช่วงหนึ่งของการบรรยายได้มีประชาชนสอบถาม ความคิดเห็นกรณีข้อตกลง ของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา GBC ในการพิจารณาเปิดด่านชายแดน แม่ทัพภาค 2 ให้ความคิดเห็นว่าการปิดหรือเปิดด่าน ส่งผลต่อเศรษฐกิจภายในประเทศกัมพูชา เพราะทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่ไปจากไทย การปิดด่านทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้ ไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วน ข้ามไปกัมพูชาเพื่อทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง มีทั้งบ่อน คาสิโน และสถานที่หลอกลวงทางโซเชียลตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา อีกทั้งสินค้าบางส่วน ปูนซีเมนต์ น้ำมัน จะกลับมาทำร้ายทหารไทย สู้รบกับทหารไทย เขาก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีอยู่มีกินตลอด นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องปิดด่าน มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดว่า ผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนประโยชน์ส่วนตัว พี่น้องที่ค้าขายชายแดนได้รับผลกระทบ แต่พี่น้องบางท่านให้สัมภาษณ์ว่า พวกฉันยอมให้ปิดด่าน ขอแค่ให้ประเทศไทยรบชนะเท่านั้น การเปิดด่านทำให้ฝ่ายเขาเข้มแข็ง มีเครื่องบริโภคอุปโภคจากไทยเข้าไป ขณะที่คนไทยไปเล่นการพนัน บ้านแตกสาแหรกขาด เงินหมด ขาไปขับรถไป ขากลับเดินกลับ เพราะว่ารถถูกยึด นี่คือสิ่งมอมเมา เป็นผลประโยชน์ของใครไม่ทราบ พูดเสมอว่าคิดดีๆ เรื่องของด่าน ขอให้ทุกคนมีสติในการรับรู้ข่าวสาร สำหรับการเปิดปิดด่านกัมพูชานั้น ต้องดูนโยบายของรัฐบาลด้วย เหตุผลก็คืออะไร เพราะทุกอย่างจะต้องขึ้นกับผลประโยชน์ของชาติด้วย ต้องฟังเหตุผลของผู้มีอำนาจในการตัดสินใจว่ามีเหตุผลอย่างไร ฝ่ายความมั่นคงมีเหตุผลอย่างไร ถึงออกมาในรูปนี้ต้องฟังเหตุผล บางอย่างเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ ส่วนกรณีชาวบ้านในพื้นที่ยังมีความไม่สบายใจต่อประเทศชาติเพื่อนบ้านนั้น ต้องดูความจริงใจที่เขามีว่าจริงใจหรือไม่ ต้องดูพฤติกรรมด้วย ถ้าไม่จริงใจก็ยังไม่เปิด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลในภาพรวม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ